สวัสดีครับทุกท่านทุกซุ้มครับวันนี้เรามาทำวัคซีนกันเลยนะครับ ก็วัคซีนตัวนี้นะครับ เวลาเราฉีดนะครับต่อตัวนะครับก็ประมาณ 0.5 นะครับ ไม่ถึง1 ซีซีนะประมาณ 0.5 นะครับก็เปิดก่อนเลยฮะ เปิดวัคซีนขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถใช้เข็มนะครับทีนี้วัคซีนพวกนี้นะครับมันจะหนืดมันค่อนข้างหนืดนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มที่เบอร์หัวมันใหญ่นิดนึงนะครับแล้วมันสามารถดูดได้ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ย มันจะเสียเวลามากในการดูดนะครับผมจะเริ่มก็ แทงเข้าไปฮะแล้วก็ดูดวัคซีนมานะครับ ดูนะฮะ ประมาณ 0.5 นะครับ 0.5 ผมก็เอาเผื่อแล้วกัน นะฮะ 0.5 จริงๆแค่นี้เองนะฮะไม่เยอะ ไม่ถึง1นะครับ นี่ฮะ 0.5 แค่นี้เองนะฮะนิดเดียวเองนะฮะนิดเดียวเอง นะครับโอเค ก็เราสามารถนะครับฉีดไปที่กล้ามเนื้ออกจะง่ายที่สุดนะครับใต้ผิวหนังเนี่ยใต้ผิวหนังตรงคอตรงอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยฉีดเท่าไหร่ นะครับ ใต้เราจะฉีดเข้าที่ตรงกล้ามเนื้ออกนะครับก็เลื่อนลงมานะครับจากขานะครับดูเวลาฉีดนะครับจากขาเขาจะมีพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ อย่าฉีดเข้าไปแบบ จุดที่มันไม่มีกระดูกนะบางครั้งมันทะลุเข้าไปข้างในนะครับก็เอาตรงกล้ามเนื้ออกตรงนี้ฮะจากขาลงมานิดนึงนะฮะจะมี ตรงช่องนี้นะฮะผมก็จะเลื่อนเห็นไหมขาอยู่นี่นะครับฉีดเข้าไปฮะ ปักเข็มเข้าไปเลยนะครับ ชึบนะฮะแล้วก็ฉีดเข้าไปครับ เรียบร้อยอันนี้คือ 0.1 นะฮะ เอ้ยโทษที 0.0 0.5 ซีซีนะครับก็ฉีดเข้าไปประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทำแบบนี้ฮะทุกตัวนะครับแล้วเราก็นวดนวดนวดให้เขาหน่อยนะฮะฉีดแล้วก็นวดให้เขาหน่อยนวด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 นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปฉีดในตัวถัดๆไปนะครับก็ทำประมาณนี้ไปเรื่อยๆทีละตัวนะครับ วัคซีนเรื่องของนิวคาสเซิลเป็นวัคซีนสำหรับฉีดก็ทำแบบนี้ครับทีละตัวทีละตัวค่อยๆฉีดไปนะครับใช้เวลานิดนึงแต่ก็ชัวร์ที่สุดละนะครับสำหรับเรื่องของวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของวิธีการฉีดวัคซีนนะครับรายละเอียดอะไรที่ท่านสงสัยอยากจะถามนะครับเกี่ยวกับวัคซีนการทำวัคซีนนิวคาสเซิลก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาตอบให้นะครับส่วนใครที่อยากสนับสนุนนะครับในเรื่องของช่องของครูเอกสอนทำอาหารโทษทีครูเอกไก่ชนสารพีนะครับก็เรามีสินค้าอะไรต่างๆก็จะเอามาที่เราใช้แล้วมัน ได้ผลดีผมก็จะมาโพสต์ ให้ลองใส่ตะกร้ากันไปนะครับเอาไปใช้กันต่อละกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ